สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้เอาOreo นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นตัว Limited นะครับ NBA Dynasty นะครับ ก็ Limited Edition นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ หรือว่าแตกต่างจาก Oreo ปกติบ้างนะครับ โอเคไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกแพ็คกันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนเนาะโอเค ก็จะมีรูปของ Oreo นะครับ อยู่รอบๆเนาะมีอยู่ 6 ทีมนะครับ ที่เขาเอามาอยู่ในแพ็คนี้นะครับ ถ้าใครเป็นแฟน NBA นะครับ ก็ลองหามาเก็บกันดูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ4 เหรียญนะครับ ก็คือที่นี่มันราคาปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นขอโทษนะครับน่าจะกลับด้านหรือเปล่านี่เนาะแต่ถ้าเป็นใน eBay ตอนนี้ผมลองดูนะครับ ก็คือมีบางคนไปขายถึง 10 เหรียญนะครับ คือราคามันค่อนข้างจะแพงมากนะครับ นี่นะครับก็จะมี 6 ทีมนะครับโอเคก็มีเลเกอร์เนาะมีบลูมีสเปอร์นะครับเซลติกโกลเด้นสเตทวอริเออร์นะครับ แล้วก็ฮีทนะครับไม่มีฮีทเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในแพ็คกันเลยว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับโอเคแกะมาเลยก็ถ้าดูลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็เหมือน Oreo ปกติเนาะผมก็จะสุ่มมานะครับ ว่ามีทีมอะไรบ้างเจออันแรกแล้วชิคาโกบูนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น Oreo ครับ ดูต่อมา ก็จะพยายามหาให้ครบให้ดูครบ 6 ทีมนะครับสเปอร์นะครับ ก็ Oreo ครับ เซอร์ติกนะครับ Boston Celtics อีกด้านหนึ่งก็ Oreo นะครับ คือ Oreo ที่นี่ก็จะออกเรื่อยๆนะครับ ตัว Limited เนาะ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาไปร่วมกับ อะไรนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็มี Lady Gaga เนาะ นี่ Miami Heat นะครับ ใครอยากสะสมนะครับ ลองหากันดูนะครับ ไปกี่ทีมแล้วเอ่ย Golden State Warrior นะครับ อีกข้างก็เป็น Oreo นะครับ เหมือนจะเหลืออีกหนึ่งทีมเนาะ เลเกอร์ของเรา โอเค Los Angeles Lakers นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ 6 ทีมเนาะ คือเหมือนเขาจะเรียงไว้ให้นะครับ ในแพ็คนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ก็ลองไปหาดูเนาะ ราคาผมไม่รู้ว่าราคามันจะได้มาราคาปกติหรือเปล่านะครับสำหรับ คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ มันเป็น Oreo ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสะสมไว้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เอามาแชร์ให้ดูกันนะครับ ยังไงรอชมคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ